สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเชิญกล่าวตามนะครับ มะยัง ภันเต อิมัง อังสวัฏฐัง สะปะริวารัง สุภัททะระ พุทธปฏิมายะ ปูชนัตถายะ นิยาเทมะ สาธุโน ภันเต อะยัง อิมินา อังสวัฏเถนะ สุภัททะระ พุทธปฏิมายะ อานิสังโส อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ